เฮ้ยเราจะมาเปิด unbox ของแถม oppo reno 5 ครับ เปิดยากนิดนึง ฉีกเลย แล้วเปิดหน้าต่อ ที่เปิดเราก็เท่ๆหน่อยครับกุญแจรถยนต์ ไม่ออกอ่ะ
โอ้จะได้ดูไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> ซีนดีจัดเนี่ย
แน่นอะ
ไกลแล้วไกลแล้ว โอ้โหเหมือนกล่องของขวัญเลย
โคตรลุ้นเลย เปิดมาใช้ไม่ได้
อยากได้นะ บ้าใช้ได้แหละ
อะ
โอ้ อะไรอะอันนั้นอะ
อันนี้ที่วางครับที่วางโทรศัพท์
ที่ตั้งเหรอ เอ้ยวางโทรศัพท์เหรอ
เป็นที่ชาร์จรู้สึกจะเป็นที่ชาร์จไร้สายได้
เฮ้ยชาร์จไร้สายเหรอ ใช่เหรอมันชาร์จยังไงขอดูหน่อย
เสียบสามารถเสียบที่ชาร์จแบตตรงนี้นะครับ
อ๋อ
นี่ครับเสียบตรงนี้ครับ แล้วก็โทรศัพท์ตั้งปุ๊บมันก็ชาร์จแบตเข้าได้เลย
เออ เท่เท่
มาไปตรงนี้
อันนี้ขอแล้วกัน มันจะชาร์จเข้าได้จริง
นี้ลำโพง
แจ๋วแจ๋ว ทำไมเป็นแบบนี้
กันน้ำไหมไม่รู้
มันบอกว่าล่ะ
แต่ว่าเอาโทรศัพท์ตั้งได้ชาร์จเสียบสายใส่เมม
อันนี้อะไร อืม
ได้หมดสีเขียวสีเขียว
นี่อะไร
อันนี้ น่าจะเป็นที่
เฮ้ยขากล้อง
ตั้งโทรศัพท์
อ๋อไม้เซลฟี่ใช่ป่ะ
ใช่เป็นไม้เซลฟี่
เอ้ยแล้วนี่มันใส่ยังไง อ๋อมันต้องเอานี้ออกใช่ป่ะ เออใช่ไหม
นี่
แล้วมันจะติดยังไง
นั่นน่ะสิ
ทุกที่เราใช้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้
ใช้ยังไงครับ
<laughs> คนดี
อ๋อ
น่าเห็นไหมเขาบอกแล้วมันต้องแกะอันนี้ออกเออแล้วก็โทรศัพท์
โทรศัพท์หนีบแล้วก็
ใส่แล้วมันก็ขยับตรงนี้ได้อย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่าขยายหน้าจอไง
นี่
โอ้ได้ทั้งหมดกี่อันแล้วอีกกล่องหนึ่งอะ
อีกกล่องหนึ่งเป็นลำโพงกันน้ำสีแดง
ใส่น้องได้เปิดสองกล่องแล้วดูทรง ใช่ ไหนก็จะได้อันนี้
เดี๋ยวหยิบให้ดูอีกอันหนึ่ง
อันนี้เปิด
แต่ไม่แกะ
ไงอะมันเปิดได้เลยป่ะเธอ มันต้องใส่ฐานอะไรป่ะ อุ้ย
Power on.
ตกใจ
Pairing.
<laughs>
มาแล้ว
ปิดยังอะปิดไปเลยตกใจ เฮ้ยมันใช้ได้เลย เหมือนมันชาร์จปะมันต้องเสียบ
Power off.
USB ชาร์จ
Power off
ใช่เปล่า
Power off นะครับน้องๆอันนี้อีกอันหนึ่ง
เก่งจังอะมั่ววะน่ะ อันนี้เก็บก่อน3อัน
ลำโพง
ไหนดูที่เขาบอกว่าอะไรบ้างเห็นมีสรรพคุณอยู่ข้าง
กันน้ำนะครับเสียงเพลงแบต อันนี้น่าจะ
10 เมตร
ครับห่างได้ 10 เมตรเสียบ
เสียงถึง 10 เมตร
Play USB ได้นะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นกันน้ำแล้วก็ไปเปิดในสระน้ำแล้วก็โยนฟังในน้ำแบบโยโยโยได้เลย
อ่า เหรอ
โอ้
อะไรอ่ะ
ในนี้มีอีก
<laughs> ก็สายมัน
สายชาร์จ
เนี่ยความไว90 เดซิเบลนะมันบอก
เหมือนตื่นเต้น
ความเล่นต่อเนื่อง3 ถึง 5การเชื่อมต่อ10 เมตรถูกแล้ว
เอาเป็นว่าเราเอา oppo A 91
อะไร A91 เอามาจากไหน
อันนี้อะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้ A3s แต่ว่าที่เราซื้อมา Reno 5
A3s
เอาทำไมของเขาไปทำไม
A3s นี่ F5 อันนี้ครอบครัว
โอ้โห
oppo
สาวก oppo นี่เอง
เราจะมาลอง
เขาให้ตังค์มั้ยเนี่ย
นอกจากลองอันนี้แต่ว่าคงต้องลองกับ Reno 5 เพราะว่า
นี่มันจะออกมาจะเป็นสีแดงเลยเหรอ
เครื่องนี้มันไม่รองรับการชาร์จแบตไร้สาย
เครื่องไหนเครื่องนี้เหรอ
เครื่องนี้นะครับมันไม่ยอมรับ
อุ้ยเก่าจังของเขาได้ปะ
เครื่องนี้ก็ไม่ได้ครับ
ไม่แกะลำโพงให้ดูอยากดูลำโพง
ลำโพง
นี่น่าจะเก่าแล้ว
พังแล้วลำโพง
ว่าจะไม่แกะสักหน่อยนะนาทีแรก
แกะไปเลยน้องๆน้องก็อยากดูไงพี่ก็รู้
เหรอ
อันนี้ก็เรียกการ รีวิวแบบบ้านๆว้า ตื่นเต้นครับ
สีแดงปะ
ตัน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 
อยากได้สีน้ำเงินโอ้ยสีแดงเว้ย
มีเหมือนเดิมแต่ชาร์จ3อันแล้ว
สาย คู่มือ
ชาร์จไม่ถูกแล้ว
เอาแล้วเอาไปรวมกันทำไม
ชาร์จไม่ถูกแล้วครับว่าอันไหนเป็นอันไหน นี
โอ้โหเฟี้ยว่มากสีสวยกว่ากล่องอีก แก้วเลย
ตรงนี้เป็นยางนะพัสดุเป็นยางนะ
ซิลิโคนเนาะ มันเป็นยาง
ใช่ นี่ฮะกันน้ำแล้วก็
น่าจะกันกระแทกนิดนึง
นี่คืออะไรอ่ะ
เปิดไงอ่ะ
เหมือนจะแกะได้นะครับน้องๆ
ใส่สาย
เสียบ จริงๆเราไม่ควรเอาลงน้ำ
<laughs> เมื่อกี้บอกโยนลงน้ำ
เนาะ แต่ว่ามันน่าจะกันน้ำ
เปิดตรงไหนอ่ะ
นี่ครับ
เนี่ยเปิด power on อีกเปล่า
กด ติดแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไร
Bluetooth mode.
Bluetooth Mode
อ๋อเก่งว่ะเขายังฟังไม่ออกเลย
เราก็มาใช้ Oppo F5 ในการค้นหานี่นะครับมันจะมี
มันชื่ออะไร
เครื่องเราก็คือ oppo reno 5 นะครับ อันนี้
แล้วก็
A3s ของเครื่องนี้นะครับ
อ๋อของเขา เขาเปิดบลูทูธของเขาแล้วเหรอ
แล้วก็อันนี้มันจะขึ้นเป็นรูปหูฟังนะครับ
อ่ะ
นะครับ
โชว์ใหญ่
เราก็กดเข้าไปเลย
มันก็จะติดเลยเหรอ โอ้เสียงดัง
เรียบร้อย เราก็ทำการ
แล้วก็เปิดเพลงได้เลย
เบาเสียงก่อน
ข้างห้องจะตกใจ
น่าจะต้องกดค้าง แล้วก็เบาที่โทรศัพท์ด้วย เดี๋ยวมันจะเสียงดัง แล้วเราไปเปิดที่เพลง
ลืมตั้งไอ้นี่อ่ะ กันสั่น <laughs>
เสียงดีนะครับ
เบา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 อ๋อ ชอบเลยอย่างนี้
มีเบสด้วยในตัว เสียงแน่นนะครับ เราก็เปลี่ยนอัน เราอยากลองอันนี้บ้าง สีเขียว
มันเสียงดังนั่นนะไอตัวเนี้ย <laughs> สีเขียว
Power on.
นะ
Power on
Pairing.
เชื่อมแล้วเหรอ อันนี้ปิดยัง ยัง
ยังปิดอันนี้ก่อน โอ้เท่มากเลยเสียงปิดโอ้ยกิ่งจะตกเลย
เสียงโคตรเท่
รุ่นอะไรเนี่ย
อันนี้ เราก็ยังนี่นะครับ ชื่ออันนี้จะชื่อ SP016
ไหนอ่ะ
เนี่ยฮะตากล้อง
อ๋อ ชื่อของไอตัวเขียวเหรอ
ใช่ครับ
Connected.
นี่ครับ Connect เราก็สามารถเอาโทรศัพท์เราวางอย่างนี้ได้ เท่จัง เราก็เปิดเพลงเราฟังเสียงเราอยากฟังเสียง
แต่เสียงอันนี้มันต่างกันนะพูดถึงอะสองอันนี้เขาว่า
อันนี้มันจะแบบ เสียงจะดังกว้างๆอันนี้มันจะแน่นๆทุ้มๆ
เก็บ อืม
พอละ
ลำโพงก็ไม่เหมือนกัน
แค่นี้ก็พอแล้วครับรีวิวก็แค่นี้แหละนะ
ปะ
น้องๆนะ บ๊ายบาย